สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ รถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสี่คูณสี่ V-Cross สามจุดศูนย์ ใหม่นะครับ วันนี้ก็พาชมเป็นสีขาวมุกโดโลไมท์นะครับ ถือเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของ Pick Up นะครับ ก็วันนี้พาชมเริ่มตั้งแต่ของตัว V-Cross เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือการตกแต่งภายนอกระบบขับเคลื่อนนะครับ ไฟหน้านะครับ แอล อี ดี มีไฟ Daylight นะครับ ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะครับ สวยงามครับ ดีไซน์มาใหม่หมดนะครับ แล้วก็ใหม่ที่ตัวกันชนหน้ากระจังหน้านะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับดีไซน์มาอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ครับแบบลู่ลมนะครับ ตัวนี้ครับดีไซน์มาเพื่อเอ่อให้ลมเนี่ยไปได้เร็วขึ้นนะครับรถจะลู่ลมนะครับ แล้วมีช่องระบายอากาศ Air Curtain นะครับนี่ครับไฟตัดหมอกนะครับ มาพร้อมเลยนะครับ เซ็นเซอร์มีทั้งหมด แปด จุดหน้า สี่ หลัง สี่ นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับ T Dimension ใหม่นะครับเนี่ยครับลมดำนะครับดำเงาดำด้านมีมาพร้อมแบบนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงใหม่นะครับ ตัวนี้ครับนะครับ จุดเด่นของ V-Cross เนี่ยก็จะเป็นตัวเขียนคำว่า V-Cross ตัวนี้ที่ตัวแก้มนะครับ แล้วก็ตัวคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้ครับดีไซน์มาใหม่นะครับ แล้วก็ล้อดีไซน์มาใหม่นะครับ ล้อขอบ สิบแปด นะครับนี่ครับใหม่หมดนะครับ พร้อมยาง Bridgestone Dueler ครับเป็นยางสำหรับรถตัวสูงนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวด้านหน้านี้ครับ มีระบบ ไอดาร์นะครับ ก็คือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ เป็นกล้อง สาม ดี นะครับ ตัวนี้ครับ ไกลกว่าเดิม กว้างแล้วก็แม่นยำกว่าเดิมนะครับมาดูด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็จะมีบันไดข้างนะครับ แบบนี้ครับ ออกเป็นสีเทานะครับ เพื่อเข้ากับตัวรถครับ มือจับเทานะครับนี่ครับ กระจกด้านข้างเป็น two-tone มี บี เอส เอ็ม ครับ ไฟเตือนจุดอับสายตามีให้พร้อมนะครับ แล้วก็ราวหลังคานะครับ จุดเด่นของตัว V-Cross จะมีให้นะครับ มาดูภายในรถนะครับ ก็ดีไซน์ให้สวยงามขึ้นนะครับ ดุดันขึ้นนะครับโทนสีนี่เป็นน้ำตาลกับดำนะครับนี่ครับ ตั้งแต่คอนโซลนะครับ ไล่เฉดสีสวยๆครับนี่ครับ แล้วก็ภายในรถครับใหม่ที่ตัวจอสัมผัส แล้วก็ตัวนี้จะแสดงผลคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สอง เฮด นะครับ สี่ เฮด แล้วก็ สี่ โลนะครับ แล้วก็พร้อมระบบใหม่ก็คือมี diff lock ด้วย แล้วก็มีระบบ Rough Terrain Mode นะครับ ระบบกระจายแรงไปที่ล้อนะครับ ก็คือไปได้ทุกที่สำหรับตัวนี้นะครับ ใหม่ที่ตัวจอสัมผัสนะครับนี่ครับ แล้วก็จอ เอ็ม ไอ ดี มาตรวัด เอ็ม ไอ ดี นะครับ ก็คือลิงก์กันเลยครับตัวนี้ครับ ภายในเป็นโทนสีดำนะครับนี่ครับภายในโทนสีดำนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีความปลอดภัยคือมี เอ บี เอส มี Airbag ทั้งหมด หก ใบนะครับสำหรับตัว V-Cross ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับ แผงข้างนะครับนี่ครับมีละดีไซน์นะครับ สวยงามภายในเป็นโทนดำนะครับ ที่คอนโซลกลางก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี นะครับนี่ครับ แล้วก็มีแอร์ให้พร้อมเลยนะครับ ดูภายนอกนะครับของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ครับมี นะครับเป็น two-tone นะครับเขียนคำว่า สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับตัวนี้ครับด้านท้ายมาดูครับเป็นการดีไซน์ไฟท้ายมาใหม่นะครับนี่ครับ Triple Armor แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับนี่ครับ Built-in นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สี่จุดนะครับแล้วก็มาที่มือจับนะครับนี่ครับกล้องหลังนะครับตัวนี้ชัดกว่าเดิมนะครับตัวนี้ครับ แล้วเขียนคำว่า M นะครับถือเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูด้านขวางตัวรถนะครับเขียนคำว่า สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับนี่ครับแบบนี้เลยครับแล้วก็จะมี sport bar นะครับเป็นสีขาวมุกตัดเทาเข้มนะครับตัวนี้ครับ มาดูที่ตัวล้อของขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้คือดุดันนะครับออกแบบให้ดุดันครับสีดำนะครับ นี่ครับหกก้านนะครับนี่ครับดีไซน์มาใหม่นะครับคิ้วล้อมาใหม่นะครับ แล้วก็มีราวหลังคาครับตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ มาดูด้านผู้ขับขี่นะครับ สำหรับด้านผู้ขับขี่ก็จะเป็นแผงข้างนะครับนี่ครับพักแขนจะเป็นออกน้ำตาลนะครับพักแขนเป็นดำเงา มีพับกระจกไฟฟ้าพร้อมนะครับภายในก็ดีไซน์แบบมิวระดีไซน์นะครับเบาะผู้ขับขี่เป็นเบาะไฟฟ้าครับปรับได้แปดทิศทางนะครับ พวงมาลัยดีไซน์มาใหม่นะครับ two-tone นะครับพร้อม multifunction นะครับ cruise control แบบ paddle shift นะครับพร้อมระบบ Stop and Go นะครับแล้วก็มีมาตรวัดใหม่ครับเจ็ดนิ้วนะครับนี่ครับ เอ็ม ไอ ดี มาใหม่นะครับ นี่ครับเป็นการดีไซน์แล้วก็ให้ทันสมัยขึ้นนะครับดุดันขึ้นแล้วก็พร้อมกับการใช้งานสำหรับคุณลูกค้าต้องการลุยๆนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับมาชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับของตัว V-Cross สี่คูณสี่ คันนี้นะครับนี่ครับเป็นการดีไซน์มาใหม่หมดนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของง่ายนิดเดียวดาวน์โหลดต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหรือติดต่อที่ Facebook สมนึก isuzuonline YouTube สมนึก isuzuonline เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ